ทักษอรพูดถึงนนกุล นนกุลถึงอายุยังน้อย แต่ความคิดของเขานั้นเป็นผู้ใหญ่มากๆ ได้ว่าเป็นคู่รักที่น่ารักจริงๆเลยนะครับสำหรับแอฟทักษอรและนนกุลครับแฟนคลับบางกลุ่มก็ยังมีดราม่าเนื่องจากว่าแอฟทักษอรนนกุลนั้นมีอายุที่ค่อนข้างห่างกันเป็นอย่างมากแต่แฟนคลับที่รักและเป็นห่วงแอฟทักษอรมานานก็ได้ออกมาปกป้องทักษอรอยู่เสมอนะครับว่าแอฟทักษอรนั้นเธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและน่ารักมากๆเธอเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมไทยและเธอน่ารักมาตลอด ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ อายุนั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลขอยู่ที่คนสองคนอยู่ที่ความเข้าใจของคนสองคนมากกว่านนกุลก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามีความจริงใจต่อแม่แอฟทักษอรและเห็นได้ชัดว่านนกุลนั้นแม้อายุยังน้อยแต่เขาก็เป็นผู้ใหญ่มากๆไม่ว่าจะเป็นกริยามารยาทไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจานนกุลถือว่าเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ ใครชื่นชอบแอฟนนกุลก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ